รุ่นนี้เป็นบ็อกเซอร์ผ้าไหมน้ำแข็งตัวดังใน TikTok เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ผ้าสวยมากทุกคน ดูเนื้อผ้าตัวนี้คล้ายผ้าไหมเลยนะ มันเป็นแบบไหมเย็นนะ แล้วด้านหน้าเขาเป็นตะข่ายนะ ตรงเนี้ยเห็นไหม นี่ เซ็กซี่มากเวลาใส่ตรงนี้จะเป็น ส่วนต้นขาเรานะครับ มันจะมีแบบตะข่ายเล็กๆแบบนี้ แล้วตะข่ายเขาสวยมากละเอียดมาก เนี่ย มองทะลุแบบนี้นะ แต่ข้างหลังปิดเต็มก้นครับ ข้างหลังมองไม่เห็นนะ เดี๋ยวจะใส่มือให้ดูนะ ว่าถ้าทะลุแสงไฟจะมองเห็นไหม นี่ไม่เห็นนะทุกคน ข้างใน มีซับในให้ด้วยครับ แบบนี้เลย เนี่ย มันจะเป็นตะข่ายแบบนี้ ซึ่งจะมองเห็นเหมือนแบบบางๆนะครับ มีอยู่หกสีนะสำหรับรุ่นนี้ ตัวละประมาณ ไม่ถึงห้าสิบบาท แล้วแต่ช่วงโปรนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาล สีขาว สวยมาก เวลาใส่มันจะรู้สึกแบบเย็นๆนะครับ เนี่ยดูเนื้อผ้าดิ สวยมาก แนะนำเลยถ้าใคร ชอบบล็อกบ็อกเซอร์ แล้วก็ ชอบใส่แบบเย็นๆเนาะ ตัวนี้สี น้ำเงินครับ น้ำตาล ขาวน้ำเงิน เหลือง นี่ แล้วก็ดำครับ เอ้ย น่าจะมีห้าสี หรือว่าผมจับมาไม่ไม่หมด อ๋อ มีอีกสีหนึ่ง และนี่สีเขียวมิ้นท์ครับ เป็นสีที่สวยมาก เวลาใส่ เดี๋ยวให้ดูความ นี่ ใครอยากได้อยากลองใส่นะ เดี๋ยวติดตะกร้าไว้ให้ นี่ ถ้าใครจะกดสั่งแบบทั้งหกสีหกตัวแบบนี้นะครับ กดเลือกสีก่อน แล้วก็เลือกไซส์ แล้วเพิ่มลงตะกร้านะครับ ทำแบบนี้จนครบทั้งหกสี แล้วก็ไปซื้อในตะกร้าข้างบนได้เลยนะครับ ลองสั่งดูนะครับ